เรื่อง วิวัฒนาการออนไลน์ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้า ตอนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ใช้ชีวิตช้าๆ ไม่กี่นาทีผ่านไปกลุ่มของเลียมก็ยังไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆในพื้นที่ มีทุ่งหญ้าธรรมดาหลายเอเคอร์และพื้นที่รอบๆมีกองหินเล็กๆไม่กี่แห่งที่นี่และที่นั่น ใครกันที่พวกเขาควรจะปล้นสะดม ก็มันไม่สำคัญหรอกตราบใดที่เราอยู่รอดได้ในอีก สองสาม ชั่วโมงข้างหน้า ฉันน่าจะได้รับคะแนนประสบการณ์ ไม่ต้องพูดถึงโบนัสคะแนนประสบการณ์ทั้งหมด เลียมยักไหล่และนำทีมของเขากลับไปที่ประตูมิติที่พวกเขาจากมาและนั่งลงอย่างเกียจคร้าน จิ้งจอกตัวเล็กกับนกตัวนั้นร่วงหล่นบนพื้นหญ้าสีเขียวและเล่นไปรอบๆแดดอ่อนๆลมก็พัดเย็นสบายมันเป็นวันที่ดีที่จะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติ ปีศาจบางตัวเริ่มนอนลงและมองดูท้องฟ้าสีคราม ดินแดนของพวกเขาไม่ได้น่าอยู่อย่างนี้ มันมืดมนและเศร้าหมองอยู่เสมอโดยมีสายฝนสีดำโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้าอย่างไม่สิ้นสุด ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศนี้จึงดีมาก หนึ่งในนั้นถึงกับหลับกรนอย่างเงียบๆ พวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับภารกิจการบุกรุก แต่เรื่องนี้ก็ดูไม่เลวเลยพวกเขาเกือบจะเสียใจที่ไม่ได้เข้าร่วมภารกิจประเภทนี้เร็วกว่านี้ ในขณะที่คนอื่นๆกำลังผ่อนคลายหรือกลิ้งไปมาเลียมก็นั่งลงบนพื้นหญ้าในท่านั่งสมาธิ เนื่องจากตอนนี้เขาไม่มีอะไรทำอีกแล้ว นี่จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะทดสอบความสามารถของเขาในการควบคุมเวทมนต์แห่งไฟ เขาเคยบีบอัดลูกไฟออกทีละลูกมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นเขาจึงอยากรู้ว่าเขาพัฒนาขึ้นมากแค่ไหน เลียมจดจ่ออยู่ที่จุดตรงหน้าเขาและเรียกมานาของเขาที่นั่น เขานึกภาพลูกไฟจากนั้นเขาก็ฝึกทำให้มันใหญ่ขึ้นและเล็กลงโดยควบคุมปริมาณมานา การทำให้มันเล็กลงนั้นต้องใช้มานามากกว่าการทำให้มันใหญ่ขึ้น เนื่องจากมันยากว่าที่จะบีบอัดลูกบอลแห่งพลังงานที่เผาไหม้ การโจมตีจะมีผลกระทบและความเสียหายจากการโจมตีมากขึ้นเมื่อบีบอัดถึงระดับสูงสุด เลียมยังคงฝึกฝนเทคนิคนี้และเป็นไปตามที่เขาคาดไว้ เพียงแค่สแปมทักษะหนึ่งครั้งแล้วครั้งเล่าก็ช่วยเขาได้มากในการเข้าใจคาถา เมื่อเห็นเขาทำสิ่งต่างๆและเล่นกับไฟจิ้งจอกตัวเล็กที่กระโดดไปมาก็หยุดและลงจอดตรงหน้าเขา มันเอียงศีรษะไปด้านข้างและสังเกตการกระทำของเขาสักครู่ก่อนที่จะพยายามทำซ้ำ เช่นเดียวกับเลียมสุนัขจิ้งจอกก็ผลิตลูกไฟและยิงไปที่หินที่อยู่ไกลออกไป ปัง ผลกระทบต่อหินนั้นมองเห็นได้ชัดเจน สำหรับความพยายามครั้งต่อไปเช่นเดียวกับเขาสุนัขจิ้งจอกก็ทำให้การโจมตีมีขนาดเล็กลงและบีบอัดด้วยเช่นกัน ปัง คราวนี้ผลกระทบยิ่งดีขึ้นขณะที่เลียมดูสิ่งนี้ริมฝีปากของเขาก็กระตุกต้องใช้เวลาฝึกฝนหลายชั่วโมงและสองชั่วอายุคนจึงจะเข้าใจแนวคิดเดียวกันนี้ และวิญญาณดวงเล็กๆทำได้ในครั้งเดียวเหรอ นี่คือพรสวรรค์โดยกำเนิดนี่คืออัจฉริยะ สัตว์วิญญาณน่าจะเกิดจากชิ้นส่วนของธาตุที่พวกมันมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่จิ้งจอกจะมีความสามารถมากกว่าเขามาก แต่ไม่เหมือนสุนัขจิ้งจอกเขาไม่ใช่อัจฉริยะโดยกำเนิดดังนั้นเขาจึงต้องอาศัยการท่องจำแบบนี้เพื่อฝึกฝนแนวคิดนี้ในสมองของเขาจริงๆ เลียมหัวเราะคิกคักและฝึกฝนต่อไป เขาเล็งไปที่หินก้อนเดียวกันและส่งการโจมตีอีกครั้ง ครั้งนี้เขาพยายามบีบอัดลูกบอลแห่งไฟให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพยายามใช้ความเร็วระเบิดขององค์การโจมตีเพื่อให้เกิดผลสูงสุด หลังจากทำเช่นนี้ สองสาม ครั้งมันชัดเจนมากสำหรับเขาว่ายิ่งการโจมตีที่แข็งแกร่งและบีบอัดมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็เร็วขึ้นมากเช่นกัน เลียมจึงพยายามปรับรูปร่างขององค์การโจมตีและเปลี่ยนลูกไฟจิ๋วของเขาให้เป็นกระสุนไฟ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความท้าทายมากกว่าแค่เล่นซอกับขนาดของการโจมตี การลดขนาดลูกไฟลงเป็นกระสุนไฟนั้นโดยทั่วไปแล้วจะบีบอัดมันหลายครั้งแล้วซ้ำอีก เลียมเริ่มมีเหงื่อออกมากหลังจากฝึกเพียงไม่กี่วินาที ความแข็งแกร่งของเขาลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเขาโยนผลไม้เล็กๆเข้าไปในปากของเขาและดำเนินต่อไป เขามีเวลาสองชั่วโมงที่จะใช้เวลาและเขาตั้งใจที่จะฝึกฝนอย่างถี่ถ้วนด้วยเวลาที่อยู่ในมือของเขา ปัง เขาขว้างการโจมตีโดยเล็งไปที่หินก้อนเดียวกัน และทันทีหลังจากนั้น ปัง สุนัขจิ้งจอกก็ส่งการโจมตีเช่นกัน มันถือว่านี่เป็นเวลาเล่น ในลักษณะนี้ทั้งสองคนยังคงยิงไปที่หินทีละก้อน การโจมตีของเขาได้รับการขัดเกลามากขึ้น และตอนนี้เขาสามารถควบคุมมานาของเขาได้มากขึ้น แต่เลียมก็ยังไม่พอใจเพราะเขายังไม่ได้ยินการแจ้งเตือนที่เขารออยู่ เขาสูดลมหายใจเฮือกใหญ่เขากำลังจะโจมตีอีกครั้งทันใดนั้นก็มีเสียงดังก้องกังวาน เสียงดังปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นในทันที รวมทั้งนกวินริปเปอร์และปีศาจที่หลับไปอย่างสบาย เลียมก็ลุกขึ้นยืนเตรียมพร้อมที่จะจู่โจม เขามองไปรอบๆเพื่อดูว่ามันส่งเสียงอะไรและต้องเผชิญหน้ากับศัตรูอะไร แต่ดูเหมือนนะว่าจะไม่มีอะไรมาสำหรับพวกเขา เขามองไปทุกทิศทุกทางและไม่มีสัตว์ร้ายหรือมอนสเตอร์เข้าใกล้พวกเขาอย่างแน่นอน หืม เกิดอะไรขึ้น เลียมครุ่นคิดและเมื่อลืมตาขึ้น ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่เคลื่อนไหว กองหินกองใหญ่ที่เขาและจิ้งจอกน้อยได้ฝึกฝนมาตลอดในขณะที่เคลื่อนไหวจริงๆ ก้อนหินสั่นสะเทือนและพังทลายลงจนพวกมันลุกขึ้นเพื่อก่อตัวเป็นหินขนาดมหึมา สิ่งนี้เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่มีเพียงส่วนปลายเท่านั้นที่มองเห็นได้ก่อนหน้านี้ และตอนนี้เมื่อเห็นทั้งร่างกายแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย บัดซบ เลียมสาปแช่งในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นมอง จ้องมองไปที่หินยักษ์ขนาดมหึมา ตอนที่หนึ่งร้อยสองมาเต้นรำกันเถอะ ติ๊ง ยักษ์หิน บอสระดับสูง เลเวล ยี่สิบห้า พลังชีวิต เก้าเก้าเก้า แปดร้อยในหนึ่งล้าน กูรูรา ยักษ์อ้าปากหาวเสียงดัง ใครกล้ามารบกวนการนอนของข้า ปีศาจทั้งหมดเริ่มวิ่งเข้าหามอนสเตอร์ขนาดมหึมาในทันที และตะโกนเสียงดังพอๆกัน ทั้งหมดที่พวกเขารู้คือการต่อสู้ ดังนั้นแต่ละคนจึงจับหอกและขวานและเริ่มวิ่งไปหามัน เลียมดูสิ่งนี้และสั่งให้พวกเขาหยุดทันที ไม่อย่าวิ่งเข้าหามัน การเข้าใกล้มอนสเตอร์สิบเลเวลที่สูงกว่าพวกเขาโดยไม่รู้เกี่ยวกับการโจมตีหรือจุดแข็งใดๆนั้นเหมือนกับการฆ่าตัวตาย เขาไม่สนใจว่าปีศาจเหล่านี้ตายหรือไม่ แต่เขาไม่ต้องการเสียคะแนนโบนัสของเขา นอกจากนี้เขาเพิ่งจะเริ่มทำให้อ้วนขึ้นเขาจะสูญเสียพวกเขาไปในไม่ช้านี้ได้อย่างไร วิ่งออกไปและรอคำสั่งของฉัน เลียมเองก็ทำตัวห่างเหินจากยักษ์หิน และจากนั้นก็ส่งลูกไฟที่ควบแน่นออกไป ซึ่งเป็นการโจมตีที่ดีที่สุดที่เขาสามารถคิดในใจได้หลังจากการฝึกฝนทั้งหมด ปัง ฝุ่นผงปลิวจากจุดที่ลูกไฟพุ่งชนยักษ์ จากนั้นตัวเลขความเสียหายก็ปรากฏขึ้น ลบสิบ อะไรนะ ดวงตาของเลียมเบิกกว้างด้วยความตกใจ บอสชั้นยอดบางตัวมีการป้องกันที่สูงซึ่งลดประสิทธิภาพของการโจมตีลง แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปไปหน่อยหรือ พวกเขาควรจะบดขยี้สิ่งนี้โดยตัดพลังชีวิตแค่สิบคะแนนทุกการโจมตีหรือไม่ พวกเขาทั้งหมดจะไม่ตายในตอนนั้นหรือ เขาไม่รู้ว่าความเสียหายของยักษ์นั้นเป็นอย่างไร แต่ดูจากขนาดของมันแล้วเขาสามารถบอกได้ว่ามันเกินห้าร้อยหรือมากกว่านั้นอย่างแน่นอน การโจมตีเพียงครั้งเดียวอาจต้องใช้พลังชีวิตเป็นจำนวนมาก ขณะที่เลียมครุ่นคิดอย่างเงียบๆว่าจะทำอย่างไรทหารปีศาจก็วิ่งกลับมาหาเขาเพื่อจัดกลุ่มใหม่และรอคำสั่งของเขาอย่างใจจดใจจ่อ แต่เขาใช้เวลาในการสังเกตบอสก่อน นี่คือบอสที่เขาไม่รู้จักดังนั้นเขาจึงไม่รู้รูปแบบการโจมตีของมันล่วงหน้า หรือแม้แต่มีแนวคิดทั่วไปบางอย่าง และสำหรับพลังชีวิตที่หายไปจากบอสแล้ว มันอาจจะมาจากช่วงฝึกซ้อมของพวกเขาที่ขว้างลูกไฟไปที่ก้อนหินที่นิ่ง ขณะที่เลี่ยมยังคงคิดต่อไปว่าแนวทางใดเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับสิ่งนี้ ทันใดนั้นเสียงก้องกังวานก็เริ่มปรากฏขึ้น อืม ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีผุดขึ้นในใจของเขาและในวินาทีต่อมาก็ได้รับการยืนยัน หินสองสามก้อนที่กระจัดกระจายที่นี่และที่นั่น พวกมันทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหว เลียมหัวเราะคิกคักเมื่อเขาเห็นภาพที่น่าสยดสยองนี้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่หินก้อนเดียวแต่มีราวๆสิบกว่าตัวลุกขึ้นยืนเหมือนภูเขาสูงที่เคลื่อนตัวอยู่ตรงหน้าเขา กูรูรา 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 ใครทำเสียงแบบนี้ ใครกล้าก้าวเข้ามาในดินแดนของเรา ทะเลาะกันเรื่องอะไร ในไม่กี่วินาทีหินงอกออกมาจากพื้นหญ้าที่สงบก่อนหน้านี้ทีละตัว และตอนนี้มีหินยักษ์ทั้งหมดสิบสามตัวยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว สิบสาม บอสชั้นยอด พวกมันทั้งหมดมีการป้องกันสูงและความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่พื้นดินก็ไม่สามารถทนต่อน้ำหนักของฝีเท้าได้ ทหารปีศาจมือใหม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พวกเขาสั่นสะท้านต่อหน้ามอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ และพวกเขามองไปยังหัวหน้าของพวกเขาอย่างกังวล โดยหวังว่าอย่างน้อยเขาก็จะมีวิธีแก้ปัญหาบางอย่างสำหรับการพัฒนาอย่างกระทันหันนี้ อย่างไรก็ตามทันทีที่พวกเขาเห็นเลียมใบหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือดยิ่งขึ้นไปอีก หายนะเป็นบ้าเป็นหลังห้าห้าห้า เลียมหัวเราะดังลั่นราวกับว่าเขาอยู่ในโลกของเขาเอง เขาไม่เห็นมอนสเตอร์หินยักษ์ที่อยู่ข้างหน้าเขาเหรอ หัวหน้าของพวกเขาเป็นบ้าเพราะความกลัวหรือไม่ ปีศาจมือใหม่ทั้งห้ากลืนน้ำลาย พวกปีศาจไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรในตอนนี้ และจากรูปลักษณ์ของมันหัวหน้าของพวกมันก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน พวกเขาจะรอดจากภัยพิบัตินี้ได้อย่างไร ไม่ว่าพวกเขาจะมองอย่างไรพวกเขาก็ระยำอย่างสมบูรณ์ พวกเขายืนเหมือนรูปปั้นหินที่คล้ายกับหินยักษ์ตัวสั่นด้วยความกลัวราวกับว่าพวกเขากำลังรอความตายอยู่ ในเวลานี้จู่ๆก็มีเสียงดังของเลียมดังขึ้น เคลื่อนไหว คำพูดเดียวของเขาเหมือนกับคำสั่งจากนรก จากจอมมารเองและปีศาจมือใหม่ทั้งห้ารีบวิ่งหนีจากยักษ์ไปในทิศทางต่างๆ เลียมก็ทำเช่นเดียวกันเมื่อเขาเริ่มวิ่งหนีในขณะที่ยังยิงลูกไฟออกไปทีละลูกที่หินยักษ์หลายตัวพร้อมกัน เขาทำให้แน่ใจว่าจะดึงดูดความสนใจของพวกมันทุกคน ยักษ์หินทั้งสิบสามตัวไล่ตามเขาไป ความเร็วของพวกมันนั้นน้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับพลังป้องกันและโจมตี แต่ก็ไม่ได้แย่เกินไปเช่นกัน เพื่อรักษาระยะห่างระหว่างยักษ์กับตัวเขาเอง เลียมต้องใช้เทคนิคการเร่งความเร็วมานาของเขาและใช้มานาบางส่วนของเขา เขาวิ่งหนีจากพวกมันจนกว่าพวกมันจะอยู่ห่างกันและเริ่มส่งลูกไฟออกไปเพื่อให้พวกมันสนใจเขา และเมื่อพวกมันเข้ามาใกล้พอเขาก็วิ่งอีกครั้งนำกลุ่มหินยักษ์สิบสามตัวด้วยจมูกของพวกมัน ราวกับว่าเขากำลังเล่นกับเด็กวัยเตาะแตะกลุ่มใหญ่ หยอกล้อและทำให้พวกมันวิ่งเล่นโดยโชว์ลูกกวาด และสำหรับความเสียหายอันสุดซึ้ง เขาไม่ได้สนใจมันเลย เลียมได้พิจารณากลยุทธ์ที่แตกต่างกันในการต่อสู้กับยักษ์หินเหล่านี้ เมื่อมีเพียงตัวเดียวที่อยู่ข้างหน้าเขา แต่เมื่อยักษ์ใหญ่ปรากฏตัวขึ้น สิ่งต่างๆก็ง่ายขึ้นมากความเป็นไปได้อื่นๆทั้งหมดนั้นหายไปโดยเหลือเพียงตัวเลือกเดียวเท่านั้น สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือ วิ่ง เมื่อรายล้อมไปด้วยบอสชั้นยอดจำนวนโหล นั่นเป็นทางเลือกเดียวที่ทุกคนมี และด้วยเหตุนี้ เริ่มเกมวิ่งและแสวงหาที่ยาวนาน ร่างของเลียมเบลอในขณะที่เขาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เยาะเย้ยยักษ์ด้วยการยิงลูกไฟใส่พวกมัน แล้วขยับอีกครั้ง เขาวิ่งวนเป็นวงกลมไปมามากเสียจนพื้นดินที่พวกเขาเล่นอยู่ลดลงอย่างมาก ทำให้ภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาได้สร้างหุบเขาที่แห้งแล้งซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นที่ราบอันเขียวชอุ่ม ตอนที่หนึ่งร้อยสามผู้นำของเราใจดีเกินไป ลบสิบ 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 เลียมส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่เขาดูตัวเลขความเสียหายที่ย่ำแย่ที่ลอยขึ้นไปบนก้อนหินยักษ์ การปลอบใจเพียงอย่างเดียวของเขาคือเขาไม่ได้วางแผนที่จะจัดการกับร่างที่แข็งแกร่งเหล่านี้จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันเขากำลังรอให้หมดเวลาจนกว่าประตูมิติจะปิด จากนั้นพวกเขาก็จะถูกดึงออกจากสถานที่บ้าๆบอๆนี้เช่นกันและกลับไปที่เมือง น่าเสียดายที่พลาดฟาร์มบอสระดับหัวกะทิจำนวนมากไป แต่ในเลเวลปัจจุบันพวกเขาทำได้แค่นี้ ดูนี่สิ หัวของคุณเต็มไปด้วยทรายหรือเปล่า ฉันคือศัตรูของคุณไอ้สมองโง่ เลียมตะโกนพลางขว้างลูกไฟอีกลูกหนึ่ง ยักษ์หินบ่นบางอย่างเป็นการตอบแทน แต่มันไม่สนใจเขา เลียมมองดูการโจมตีของเขาอย่างประณีตเมื่อมันกระแทกกับร่างที่แข็งแรงของยักษ์หินและหายสาบสูญไปในความว่างเปล่า บางทีถ้าเขาสามารถเพิ่มความเข้มข้นให้มากกว่านี้ล่ะ เวลาผ่านไปและอีกครั้งที่สถานการณ์กลายเป็นสนามฝึกของเลียมในขณะที่เขาเริ่มหลบเลี่ยงพวกยักษ์โดยตั้งใจที่การโจมตีของเขาเอง พวกปีศาจยืนอยู่ข้างๆอย่างกังวลและมองเลียมด้วยความตกตะลึง พวกเขามีความเคารพต่อผู้นำของพวกเขา พวกเขาคิดว่าพวกเขาถูกหลอกลวงด้วยเงินสิบห้าเหรียญเงินและกำลังจะตายแต่ตอนนี้พวกเขาได้เห็นความกล้าหาญของผู้นำของพวกเขาแล้วทุกย่างก้าวของเลียมสมบูรณ์แบบเกินไป เขาใช้ความเสี่ยงทั้งหมดเพื่อตัวเองปกป้องคนอื่นพวกปีศาจเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้นำที่ใช้ทหารเป็นเกราะป้องกันเนื้อเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นคนเสี่ยงชีวิตเพื่อทหาร การกระทำที่กล้าหาญของเลียมได้สัมผัสพวกเขาอย่างมากปีศาจตัวหนึ่งถึงกับน้ำตาไหลอาบหน้าทุกคนมองเขาจนลืมแม้แต่กระพริบตา สิ่งนี้ดำเนินต่อไปชั่วขณะหนึ่งและไม่นานประตูมิติก็สั่นและเปิดใช้งานอีกครั้งดึงเลี่ยมและคนอื่นๆในทีมของเขาเข้าไป ทุกคนรีบกลับไปที่จัตุรัสกลางเมืองทันทีฮาซ่าเรายังมีชีวิตอยู่หัวหน้าท่านน่าทึ่งมากปีศาจทั้งหมดมีใบหน้าที่มีความสุขในขณะที่พวกเขาร้องเพลงสรรเสริญผู้นำที่กล้าหาญของพวกเขา พวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยในระหว่างภารกิจและหัวหน้าทีมถึงกับรับหน้าที่ปกป้องพวกเขาทั้งหมดและป้องกันการตายที่ใกล้เข้ามา พวกเขาออกมาโดยปราศจากอันตรายจากสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาใช้เวลา สองถึงสาม วินาทีในการจำค่าตอบแทนที่เลียมสัญญาไว้กับพวกเขาตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่แต่พวกเขาไม่คิดว่าเลี่ยมจะจ่ายให้พวกเขาไม่ได้บริจาคอะไรเลยและพวกเขาก็ไม่สามารถรวบรวมทรัพยากรใดๆได้ สำหรับทุกภารกิจการบุกรุกที่ดำเนินการทรัพยากรจำนวนหนึ่งจำเป็นต้องมอบให้แก่หัวหน้ากองทหารรักษาการ เนื่องจากครั้งนี้พวกเขาไม่ได้อะไรกลับมาคราวหน้าไม่ว่าหัวหน้าจะสั่งอะไรพวกเขาจะต้องทำงานให้หนักขึ้น แล้วพวกเขาจะยังคงได้รับค่าตอบแทนหรือไม่เป็นไปไม่ได้ปีศาจทั้งหมดมองเลี่ยมอย่างกังวลใจด้วยความคิดที่คล้ายคลึงกันวิ่งเข้ามาในหัวของพวกเขาเมื่อเงินสิบห้าเหรียญปรากฏบนมือของพวกเขาอย่างน่าอัศจรรย์ อาพวกปีศาจพูดไม่ออกอีกครั้งทำได้ดีมากเลียมพึมพำอย่างสงบแม้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ผู้นำคนนี้ดีเกินไปเขาแตกต่างจากเรื่องสยองขวัญทั้งหมดที่พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้นำขับทาสโดยสิ้นเชิง ทุกคนอ้าปากค้างอย่างไม่พูดอะไรก่อนที่พวกเขาจะทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลียมก็พูดอีกครั้ง พร้อมหรือยังพวกนายไม่เหนื่อยใช่ไหมแลกสิบห้าเหรียญเงินสำหรับการวิ่งเหมือนกันหืมแล้วยังไงล่ะเขายิ้มอย่างอบอุ่น แน่นอนเขาดีกับพวกเขาเพราะเขามีแผนมากมายสำหรับพวกเขา ทหารปีศาจทั้งห้าเห็นด้วยและพยักหน้าราวกับว่าพวกเขากังวลว่าเลียมจะเปลี่ยนใจ ปีศาจทั้งห้าตัวเป็นเพียงสามัญชนดังนั้นเมื่อเลียมให้โอกาสพวกเขาครั้งที่สองแล้วพวกเขาต้องการต่อสู้อย่างหนักและพิสูจน์คุณค่าของพวกเขา เลียมก็พอใจกับพฤติกรรมของพวกเขาและเปิดใช้งานประตูมิติที่สองอย่างรวดเร็ว ในความเป็นจริงเขาคงจะอารมณ์เสียมากกว่าเมื่อต้องสูญเสียบอสระดับสูงหลายสิบตัวไปที่ไม่สามารถคว้ารางวัลได้แม้แต่รางวัลเดียวจากโอกาสดีๆเช่นนี้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะออกไปทำภารกิจการบุกรุกและถูกดูดเข้าไปในประตูมิติ เขาได้รับการแจ้งเตือนที่เขาคาดหวังมาระยะหนึ่งแล้ว ติ๊ง คุณได้เรียนรู้ทักษะการจัดการไฟขั้นพื้นฐานแล้ว ติ๊ง ทักษะการจัดการไฟของคุณได้รับการอัปเกรดเป็นระดับกลาง ติ๊ง การโจมตีธาตุไฟของคุณเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ติ๊ง คุณได้เรียนรู้ทักษะกระตุ้น ต่อหน้าการแจ้งเตือนเหล่านี้การไม่สามารถรับของดรอปจากบอสระดับสูงบางตัวไม่ได้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเลียม เขาฝึกฝนทักษะนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ทั้งกลางวันและกลางคืนในเกมและในที่สุดเขาก็ทำได้สำเร็จ เมื่อรวมกับ boost ก่อนหน้านี้ที่มาจากการดูดซับแก่นแท้ของธาตุไฟ ตอนนี้เลี่ยมมี boost การโจมตีด้วยเวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นพลังไฟจำนวนมาก ในความเป็นจริงเมื่อพวกเขาถูกไล่ล่าโดยยักษ์หิน การโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาได้รับความเสียหายลบสามสิบซึ่งมากกว่าแค่การ boost ที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีทั้งหมดของเขาเพิ่มขึ้น เลียมมีความรู้สึกว่าหากเขามีเวลาอีกเพียงไม่กี่นาที เขาสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอีกมาก บางทีอาจถึงกับทำลายหนึ่งในหินยักษ์ชั้นยอด ดังนั้นเขาจึงอยากเริ่มภารกิจการบุกรุกอีกครั้งและเสริมสร้างความสัมพันธ์ธาตุไฟที่เขามีและแนวคิดที่เขาสามารถเข้าใจได้ เลียมใช้ม้วนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งและวงเลือดก็เริ่มทำงานอีกครั้งทันที โดยได้รับความสนใจจากปีศาจสองสามตัวที่ยืนอยู่ใกล้ๆ หน่วยนั้นกำลังทำภารกิจไปกลับอยู่เหรอ หืม มือใหม่สมัยนี้กล้าหาญมาก หน้าตาแปลกใจสองสามคนเดินเข้ามา แต่ทุกคนก็รีบกลับไปยุ่งกับเรื่องของตัวเอง ในขณะที่กลุ่มอื่นก็ย้ายออกไปปีศาจทั้งหมดทำงานอย่างหนักเพื่อประณามผู้นำของพวกเขา ในขณะเดียวกันเลียมและกลุ่มของเขาได้ปรากฏบนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่อีกครั้ง ตอนที่หนึ่งร้อยสี่โจมตี ทันทีที่พวกเขาเห็นทุ่งหญ้ากว้าง ปีศาจทั้งห้าตัวก็แข็งทื่อทันทีและเริ่มมองหาหินหรือยักษ์ บาดแผลจากการเผชิญหน้ากับหินยักษ์หลายตัวนั้นยังสดเกินไปสำหรับพวกเขา แม้แต่เลียมก็ตกใจอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่เขาตรวจสอบสิ่งเดียวกัน อย่างไรก็ตามยกเว้นต้นไม้สองสามต้นและทะเลสาบ ไม่มีอะไรอื่นที่มองเห็นได้ ขณะที่พวกเขามองไปรอบๆก็มีลมพัดผ่านพวกเขาและมีเสียงแปลกๆมาจากทะเลสาบที่อยู่ไกลออกไป ในบรรดาพวกมันจิ้งจอกตัวเล็กเป็นตัวแรกที่ตอบสนอง เมื่อมันกระโดดไปทางทะเลสาบและเริ่มวิ่ง อืม เลียมก็เดินตามเช่นกันและเขาก็เห็นกลุ่มหยดน้ำกระโดดขึ้นลงใกล้ๆทะเลสาบทันที สลามน้ำ เลเวล ยี่สิบหก โอ้ ไม่เลว เขารีบเตรียมโจมตีคราวนี้โชคของพวกเขากลับกลายเป็นค่อนข้างดี มอนสเตอร์เหล่านี้เป็นมอนสเตอร์ที่พวกเขาสามารถสังหารได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญกว่านั้นเขาสังเกตเห็นข้อเท็จจริงสำคัญ แม้ว่าปลายทางของพวกเขาจะดูเหมือนสุ่มโดยสมบูรณ์ ไม่ว่าพวกเขาจะลงจอดที่ใดสัตว์ร้ายและมอนสเตอร์ก็อยู่ในเลเวลใกล้เคียงกัน พวกเขาต้องเผชิญกับสิ่งที่พวกเขาสามารถจัดการได้เท่านั้น การที่ปรากฏตัวที่บอสหินยักษ์ชั้นยอดและปรากฏตัวกลางรังโคโบลนั้นเป็นข้อยกเว้นและความท้าทายที่ยากที่สุด ถึงอย่างนั้นก็ต้องมีสมาชิกที่มีทักษะเพียงคนเดียวเท่านั้นจึงจะอยู่รอดได้ แต่นอกเหนือจากนั้นคนอื่นๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เมื่อพิจารณาทั้งหมดนี้เลียมอดไม่ได้ที่จะสงสัยเกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของแผ่นจารึกประตูมิติ ภารกิจการบุกรุกเหล่านี้เป็นไปได้เพียงเพราะรายละเอียดเวทมนต์ที่สลักอยู่บนม้วนกระดาษ ในระดับของเขาเขาไม่สามารถเข้าใจทักษะของปรมาจารย์ที่อาจสลักสิ่งนี้ได้ มีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากมายที่จำเป็น ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าความปลอดภัยของทหารปีศาจหลายล้านคนอาศัยแผ่นจารึกประตูมิตินี้ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจสร้างผลลัพธ์แห่งความหายนะและส่งทีมไปยังสถานที่อันตรายซึ่งส่งผลให้พวกเขาเสียชีวิต เลียมจ้องมองไปยังสลามน้ำสีฟ้าหลายตัวที่อยู่ข้างหน้าเขา มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากหินยักษ์ขนาดมหึมา สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนตุ๊กตานุ่มๆเมื่อเปรียบเทียบกับมอนสเตอร์เหล่านั้น วิธีที่พวกมันแสดงให้เห็นก็น่ารักไม่แพ้กัน กูกู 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 สลามอ้วนท้วนกระดอนขึ้นลงกับพื้น ทั้งหมดวิ่งเข้าหาเลียมคราวนี้เขาไม่ได้ขอให้สัตว์เลี้ยงของเขาอดกลั้น สลามเหล่านี้ไม่ใช่ภัยคุกคามจริงๆ มอนสเตอร์ชนิดนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่ไม่ชำนาญในการฝึกฝนและฝึกฝน พวกมันมีการป้องกันที่อ่อนแอการโจมตีที่อ่อนแอและความว่องไวที่อ่อนแอสรุปแล้วพวกมันเป็นเพียงถุงค่าประสบการณ์ อสูรอันเดดสองตัวของเขาจิ้งจอก นกวินริปเปอร์และทหารอสูรทั้งห้าโจมตีพร้อมกันและสังหารหมู่ก้อนอ้วนๆ ภาพของปีศาจรูปร่างประหลาดที่ไล่ล่าสลามอ้วนท้วนนั้นช่างน่าขบขันเกินกว่าจะดูได้ ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะทุ่มสุดตัวและต่อสู้อย่างเอร็ดอร่อย ทำให้เกิดเสียงคำรามเกินจริงทุกประเภท แม้แต่เลียมก็ยังสับสน ฉันทำอะไรเพื่อเพิ่มกำลังใจของพวกเขาหรือเปล่า เขาหัวเราะและเริ่มทำหน้าที่ของเขาเช่นกัน เขาตั้งใจให้การกระทำของเขาปิดบังความปรารถนาดีบางอย่าง แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าผลกระทบจะเกินจริงขนาดนี้ ทุม ทุม สลามน้ำส่งกระสุนน้ำขนาดเล็กออกมาเป็นการโจมตีซึ่งค่อนข้างหนักเมื่อรวมเข้าด้วยกัน พวกมันผ่ากลางอากาศและสร้างความเสียหายมหาศาล เลียมโบกดาบของเขาปิดกั้นกระสุนน้ำอย่างง่ายดายจากนั้นจึงตัดสินใจคืนความโปรดปราน ถึงเวลาลองใช้ลูกไฟที่ปรับปรุงของฉันแล้ว เขาถูกไล่ออกจากการรุกรานครั้งก่อนที่จะทำสิ่งนี้ได้ แต่ตอนนี้เขาเหลือเวลาอีกมาก ลูกไฟ ตอนแรกเขาร่ายมนต์ลูกบอลไฟต่อหน้าเขา และแทนที่จะส่งมันออกไปที่สลามที่ใกล้ที่สุด เขาก็บีบอัดมันอย่างรวดเร็วก่อน ลูกไฟลูกใหญ่เปลี่ยนจากลูกฟุตบอลเป็นลูกกระสุนเล็ก เลียมกัดฟันในขณะที่เขารู้สึกถึงความเครียดทางจิตใจจากการจัดการกับการโจมตี แต่เขายืนกรานและส่งมันออกไปทางสลาม ปัง สลามถูกกระแทกทางด้านขวาและเกือบครึ่งหนึ่งของด้านขวาของมันถูกบดขยี้ ละอองน้ำหยดลงมาบนพื้นหญ้าใกล้ๆ ลบห้าพัน จำนวนความเสียหายที่บ้าคลั่งปรากฏขึ้น ติ๊ง ทักษะใหม่ กระสุนเพลิง ถูกสร้างขึ้นเนื่องจากการกระทำของคุณ เลียมยิ้มออกมา ในที่สุด เขาส่งกระสุนอีกสองสามนัดโดยเล็งไปที่สลามตัวเดียวกันแล้วใช้ดาบของเขาเพื่อทำให้เลือดที่เหลือหมด ปีศาจตัวอื่นๆและสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างเมื่อเห็นการโจมตีของเลียม ทุกคนเริ่มมีแรงจูงใจมากขึ้นและเริ่มอาละวาดบนกลุ่มสลามที่น่าสมเพช ความคับข้องใจที่ไม่สามารถต่อสู้กับหินยักษ์ได้ถูกนำมาใช้กับก้อนกรวดน้อยน่ารัก สับ เฉือนปัง ภายในเวลาไม่กี่นาทีสถานการณ์ก็พลิกกลับโดยสมบูรณ์ และสลามก็เริ่มวิ่งหนีจากกลุ่มปีศาจกระหายเลือด พวกมันพยายามที่จะกระเด้งกระดอนไปในทิศทางต่างๆ แต่พวกปีศาจก็คำรามเสียงดังและไล่ตามพวกมันด้วยความแค้น พวกเขาไม่ลังเลแม้แต่จะกระโดดลงไปในทะเลสาบและจบการต่อสู้ ในท้ายที่สุดกลุ่มก็ลงเอยด้วยการทำความสะอาดจุดนั้นอย่างสมบูรณ์โดยไม่ทิ้งสลามแม้แต่ตัวเดียว พวกเขาวิ่งไปรอบๆทะเลสาบทั้งหมดจัดการกับสลามทุกตัว ปีศาจตัวหนึ่งกระโดดลงไปในทะเลสาบและว่ายไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรซ่อนอีก การต่อสู้ทั้งหมดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง และถึงเวลาที่ประตูมิติของพวกเขาจะเปิดใช้งาน รวบรวมทุกอย่างแล้วนำกลับมาหาข้า เลียมสั่งแล้วทรุดตัวลงบนพื้นเปียก เขาหมดแรงทางจิตใจหลังจากการหลบเลี่ยงอย่างต่อเนื่องในภารกิจบุกครั้งก่อนและตอนนี้ก็ยิงกระสุนไฟไม่หยุด ดังนั้นเขาจึงพักอยู่บนพื้นขณะที่พวกทหารปีศาจรีบวิ่งไปเอาสิ่งที่เหลืออยู่บนพื้นดิน ในไม่ช้าก็เริ่มก่อตัวเป็นกองเล็กๆ เลียมหลับตาลงและเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาเขาก็ตกใจอย่างน่าประหลาด ตอนที่หนึ่งร้อยห้าอัพอัพอัพ เลียมไม่ได้สนใจของที่ drop ตอนที่เขาต่อสู้กับสลามและตอนนี้ที่เขาสนใจเขาก็มีความสุขมากกว่ากับการเก็บเกี่ยว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเขาล้วนเป็นสิ่งที่ดี สลามมีนิสัยชอบดูดกลืนไอเทมระดับสูงและค่อยๆย่อยพวกมันในขณะที่พวกมันถูกกักไว้ภายในร่างกาย ดังนั้นสมุนไพรและอัญมณีที่ดีทุกประเภทจึงอยู่ในกอง มีแม้กระทั่งอุปกรณ์เช่นวงเล็บปีกกาแหวนและจี้ เลียมมองดูไปที่กองของ drop แล้วพบบางสิ่งที่เขาจำไม่ได้เหล่านี้เป็นคริสตัลสีฟ้าขนาดเล็ก เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมาด้วยมือพวกมันก็สลายไปในทันทีและเข้าไปในร่างของเขา ฮะ ก่อนที่เขาจะนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาอีกครั้ง ติ๊ง ยินดีด้วย คุณได้ดูดซับแก่นแท้ของธาตุน้ำ ติ๊ง คุณได้รับความสัมพันธ์กับธาตุน้ำ การโจมตีประเภทน้ำทั้งหมดของคุณมีความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลียมเข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาได้รับการอัปเดตที่คล้ายกันเมื่อเขาดูดซับแก่นแท้ไฟในสระลาวา และคราวนี้เขาได้ดูดซับแก่นแท้ของน้ำพวกเขาฟาร์มสลามน้ำประมาณห้าร้อยห้าสิบหรือมากกว่านั้นและเห็นได้ชัดว่ามีเพียงไม่กี่ตัวในนั้นที่ทิ้งชิ้นแก่นน้ำเหล่านี้ เขาค้นหาแก่นแท้ในกองดรอปแยกและโยนทุกอย่างลงในช่องเก็บของของเขา มีผลึกแก่นแท้น้ำทั้งหมดห้าชิ้น เขาหยิบชิ้นหนึ่งใกล้กับจิ้งจอกวิญญาณและสัตว์ร้ายก็ส่ายหัวอย่างรวดเร็ว คิว ไม่มีมาสเตอร์แย่แล้ว จิ้งจอกอธิบายให้เลียมฟังผ่านการเชื่อมโยงทางจิตใจ ทำไมละแย่จัง เขาพยายามถามแต่สัตว์ร้ายไม่มีคำตอบสำหรับเขา ดูเหมือนเพียงสัญชาตญาณรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรดูดซับไว้ เลียมพยักหน้าเข้าใจแก่นน้ำที่เป็นอันตรายต่อสัตว์วิญญาณที่อาศัยแก่นแท้แห่งไฟนั้นไม่ได้เข้าใจยากนัก ต่างจากเขาจิ้งจอกอาจจะดูดซับแก่นแท้ของธาตุเดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่รั้งรอและซึมซับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดโดยทันที เขาไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่หลังจากที่เขาดูดซับคริสตัลทั้งหมดเสร็จแล้ว เลียมก็รู้สึกว่าร่างกายของเขามีหนามที่ผุดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว อืม ฉันสงสัยว่าจะมีผลข้างเคียงเชิงลบของการดูดซับแก่นแท้ของธาตุหลายๆตัวหรือไม่ มีหลายสิ่งที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ฉันควรไปที่หอคอยเวทมนต์ เขามองไปยังจิ้งจอกตัวเล็กที่กำลังมองเขาด้วยความเป็นห่วง เขายิ้มและตบหัวของมัน ฉันสบายดี ในชีวิตก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับแก่นแท้ของธาตุเหล่านี้ สลามเป็นมอนสเตอร์ทั่วไปที่พบในสถานที่ต่างๆ แต่อัตราการดรอปของแก่นแท้เหล่านี้ดูเหมือนจะต่ำมาก แม้แต่พวกเขายังต้องฟาร์มสลามประมาณ ห้าร้อย ตัวเพื่อให้ได้คริสตัลแก่นแท้ ห้า อัน ดูเหมือนนะว่ามันเป็นไปได้ที่จะปรับแต่งแก่นธาตุด้วยความช่วยเหลือของสัตว์วิญญาณ แต่พวกมันหายากกว่าและไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันมากนัก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจสำหรับเขาที่หลายคนไม่สามารถค้นพบแก่นแท้ของธาตุเหล่านี้ได้ ความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกรายงานในฟอรัมใดๆ เลียมยังคงลูบสุนัขจิ้งจอกต่อไปในขณะที่เขาจัดแผนใหม่ในใจของเขา มีหลายสิ่งหลายอย่างเช่นแก่นแท้เหล่านี้และภารกิจการบุกรุกที่เขาต้องพิจารณาเพิ่มเติมพร้อมกับแผนเดิมของเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้เพราะทุกๆอย่างทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีในความเงียบ ทุกคนผ่อนคลายด้วยการอาบน้ำในทะเลสาบ เมื่อประตูมิติเปิดใช้งานอีกครั้งและดึงกลุ่มกลับไปที่จัตุรัสกลางเมือง ฮัสซา ฮาซอซา ฮัสซา พวกปีศาจเริ่มเชียร์เลียมอีกครั้งและยิ่งเขาให้รางวัลแก่พวกเขาด้วยเงินสิบห้าเหรียญอีกครั้ง และแทนที่จะแยกย้ายกันไปพวกมันกลับจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาของลูกสุนัขตัวใหญ่ อยากจะไปทำภารกิจบุกรุกอีกครั้งหนึ่ง ถัดจากพวกเขาไปก็มีอีกกลุ่มหนึ่งมาถึงโดยบังเอิญ กลับมาจากภารกิจของพวกเขาแต่ปีศาจเหล่านั้นมีใบหน้าที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงราวกับว่าพวกเขาเพิ่งเผชิญกับนรกและรอดชีวิตมาได้ แผลเป็นและบาดแผลจำนวนมากผูกมัดร่างกายของพวกเขาและบางส่วนก็มีเลือดออก พวกเขามองดูกลุ่มอึกกระทึกที่อยู่ถัดจากพวกเขาไปหนึ่งครั้ง และรู้สึกเศร้าใจ อย่างไรก็ตามกลุ่มของเลียมรู้สึกขอบคุณเขามากขึ้น นี่คงเป็นสภาพของพวกเขาเช่นกัน หากเขาไม่ได้ช่วยพวกเขาจากหินยักษ์เพียงลำพัง ดังนั้นพวกเขาจึงติดอยู่กับเขาเหมือนกาวไม่ว่าเขาจะเดินไปทางใด ในกรณีที่เขาบุกโจมตีอีกครั้งพวกเขาต้องการเป็นแถวแรก เลียมหัวเราะคิกคัก ดูเหมือนนะว่าแผนของฉันจะได้ผล มาดูกัน เขาเปิดการแจ้งเตือนภารกิจก่อน ติ๊ง ภารกิจจำกัดเสร็จสิ้น ติ๊ง คุณได้รับคะแนนผลงาน ห้าร้อย คะแนน ติ๊ง ทหารทั้งห้านายรอดชีวิตคุณได้รับคะแนนผลงานเพิ่มเติม สองร้อยห้าสิบ คะแนน ติ๊ง คุณได้รับคะแนนประสบการณ์ หนึ่งแสน คะแนน ติ๊ง ทหารทั้งห้านายรอดชีวิตคุณได้รับคะแนนประสบการณ์เพิ่มเติม ห้าหมื่น คะแนน ติ๊ง คุณได้ level up ติ๊ง คุณได้ level up ติ๊ง ยินดีด้วย คุณถึงเลเวล สามสิบ ติ๊ง ยินดีด้วย คุณเป็นคนแรกที่ไปถึงเลเวล สามสิบ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคุณจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ โอ้ เลียมอุทานขณะที่เขาดึงกระดานผู้นำขึ้น เขาพุ่งขึ้นสู่อันดับหนึ่งในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงโดยไม่คาดคิด คนต่อไปที่อยู่ข้างหลังเขายังคงติดอยู่ที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด เขาหัวเราะคิกคักแล้วปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด ความเร็วในการอัพเลเวลที่บ้าอะไรอย่างนี้ เขายังไม่อยากเชื่อเลยว่าจะไม่มีใครสะดุดหม้อน้ำผึ้งอันน่าทึ่งนี้ เกี่ยวกับอันดับบนกระดานผู้นำเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักเพราะรู้ว่าเขาจะถอยกลับอีกครั้ง เขามีสิ่งสำคัญบางอย่างที่เขาต้องดูแลและสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถล่าช้าได้อย่างแน่นอน ได้เวลาออกจากระบบเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ตลาดมืดจะเปิดขึ้น เลียมมองดูปีศาจที่จ้องมาที่เขาด้วยตาเบิกกว้าง เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะทุกคน พักผ่อนให้เพียงพอและเตรียมตัวให้พร้อม จบแล้วนะ